ฮัลโหล สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีสวีดัสสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนด้วยครับผมพบกับข่อยบูมน้อย ร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์มาสั่นกดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องครับผมวันนี้นะครับตอนนี้บูมน้อยขับรถมาถึงมุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะขึ้นไปที่ บ้านกกอกนะครับวันนี้เราจะไปหาป้าถอนนะครับแล้วก็หาแม่สาค่ะหาแม่สานะครับแม่สาวิตรี เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับฝากเสื้อผ้า ไปให้แม่สาวิตรีกับไปให้ป้าถอนนะครับนี่ขนาดว่าส่งเมื่อวานส่งเคอรี่ไปแล้วนะส่วนหนึ่งนะก็ยังมีอีกนะครับเต็มรถเลยนะ มีอะไรบ้างมด
เต็มกล่องเลย
เต็มกล่องเลยนะครับมี
เยอะแยะเลยค่ะกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้า
ของผู้ใหญ่ใจดีหลายคนเลยนะมีพี่นัทมีพี่พัฒน์พี่นัทอเมริกาพี่พัฒน์แพร่แล้วก็พี่ต้อยจ๋าฝากให้พ่อแบมนะครับเดี๋ยวบูมน้อยจะเอาเสื้อไปให้พ่อแบมด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรไปฝากอีกครับมด
ของจีน
หมูยอแล้วก็อะไรอีกคะ แล้วก็มีอะไรอีก
ขนมจีนขนมจีน
ขนมจีนครับปุ้นนั่นเล่นู่ครับผม มีกี่ชุดขนมจีนอะมด
มีสองชุด
มี2ชุดให้ใครบ้างคะ
ชุดค่ะ
ให้ใครบ้างครับมด
แม่น้องชมพู่
แล้วก็ป้าถอน
ป้าถอนค่ะ
นะครับให้กับป้าถอนแล้วก็ แม่สานะคะนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องหยุดร้าน1วันนะครับ วันนี้มีแฟนคลับเหมือนเดิมครับผม วันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีทุกวันนั่นแหละพี่น้องครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีตลอดหรอกคนเราเนี่ยจะให้อารมณ์เสียอารมณ์ดีตลอดกันเป็นไหมบ่ได้หรอกพี่น้องคนเราน่ะ มันก็ต้องมีอารมณ์ดีอารมณ์เสียบ้างแหละแล้วแต่รอบ แล้วแต่อารมณ์เหมือนบูมน้อยนั่นขายเสื้อผ้านั่น เมื่อใดอารมณ์ดีกว่ากันลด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 เมื่อใดอารมณ์บ่ดีกับบ่ลดขายซ้ำเก่า แต่ก็ไม่ได้ขายแพงนะเบอร์ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับผมฝนกำลังตกพี่น้องเบิ้งละบางทางเนี่ยผมเบิ้ง แต่ว่ามันไม่แปลกหรอกทำไมแม่สาแกไม่ได้ไลฟ์ขายผ้าเวลาฝนตกครับบ้านกกอกบุมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าฝนตกเมื่อไหร่สัญญาณไม่มีค่ะ <laughs> สัญญาณไม่มีนะครับ <laughs> นะครับผม ที่ไปนะครับเราไปเพราะความรักความคิดถึงนะครับเป็นมิตรภาพเป็นสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันนะครับบูมบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยบูมน้อยขึ้นไปทำคอนเทนต์เหรออยากได้คอนเทนต์เหรออย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับบูมไม่ได้อยากทำคอนเทนต์หรอกรายได้จาก YouTube มันไม่ได้แน่นอนเหมือนกับรายได้ขายเสื้อผ้าเข้าใจไหมครับบางคนนะครับก็ มองโลกในแง่ดีหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเราขึ้นไปทำคอนเทนต์นะครับโอ้โหแล้วเราไปแล้วก็ไปถ่ายนะทำไมอ่ะก็ไปถ่ายธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะมันบอไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำคอนเทนต์ขนาดนั้นแต่ว่าเราไปด้วยความรักความคิดถึงนะครับไปย้อนมาความคิดฮอดคิดถึงกับพี่น้องครับ นั่นแหละคนเราเนาะเป็นสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันนะครับในส่วนคดีเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจเราไม่รู้ว่าใครทำไม่ทำอะไรยังไงนะครับแต่วันที่1เห็นว่าจะมีข่าวดี วันที่1มิถุนายนน่ะข่าวดีไม่ดีบูมไม่รู้ครับที่รู้งานเกิดวันงานมันเกิดแม่ชมพู่ วันที่1บูมนั่นก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะคะเราก็จะมาอีกรอบหนึ่งเราอาจจะมานอนที่นี่วันที่31พฤษภานะครับเข้าป่าหาเก็บเห็ดกับป้าถอนนะครับเบย <laughs> เงือดไหล
ยาเด็กข่อยมักคืออย่างนี้หาเหตุ
หาเห็ด
อีหลีได้มวยหมานอยู่เด้
หาเห็ดมัน นะครับมือนี้พ่อได้ขายเสื้อผ้าพี่น้องหยุดเมื่อนึง นะครับหยุดพักผ่อน1 วันครับผมขอบพระคุณเมื่อวานขายของเบิดเหล้าไหมพี่น้องโอ้ยเกิดมานะครับดีใจหลายพี่น้องครับผมขายเสื้อผ้าเบิดเหล้าเบิดเหล้า
หมด
นะครับ
หมดเรากี่รอบแล้วนะ
หมดราวโอ้โหหมดราวประมาณ 4-5 รอบแล้วนะครับต้องขอบพระคุณลูกค้านะครับขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับแล้วก็บูมน้อยขอพูดด้วยนะครับเวลาไลฟ์ขายเสื้อผ้านะครับ FC นะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าอุ้ยเวลาขายเสื้อผ้านั่นทำไมคนดูน้อยอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ บูมน้อยไม่ได้เป็นซีเรียสเวลาขายเสื้อผ้าคนดูน้อยมันก็ปกตินะครับบางคนเขาไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเขาก็ไม่ได้เข้ามาดูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ บูมน้อยก็ดีใจนะครับคนดูน้อยเวลาขายเสื้อผ้าแต่มันขายได้ไหม <laughs> คนเบิงหน่อยขายเสื้อผ้าดี ดีพี่น้องลังเทือคนเบิงบักหลายพี่น้องบ่ได้ขายไหม <laughs> หยอกหยอก คนเบิงหลายได้ขายอยู่แต่ว่าได้ขายหน่อยๆบ่ได้ขายหลายนะครับ นะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนนะครับวันนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้านะครับขึ้นสู่ บ้านกกอกซิตี้นะครับผมยังไงบ้านกกอกก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นกับบูมน้อยเสมอนะครับเป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นเรามีปัญหาแต่เราไม่ได้มีปัญหากับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากนะครับติดตามป้าถอนด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามแม่น้องชมพู่ขายเสื้อผ้าด้วยเนาะนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามบูมน้อยนะครับแล้วก็กดติดตามมดลี่ Channel ด้วยนะคะ มดลี่ทำช่องไหม
ไม่ทำ
ไม่ได้ทำช่องมดอ่ะน่าจะทำช่องนะเพราะว่ามดถ่ายรูปไปไหนก็ถ่ายรูปแหม น่าจะทำช่องได้แล้วนะมด เบย นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับอีกไม่นานมานี้นะครับผมพบกับกุนเชียงนะครับบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับผมกุนเชียงบูมน้อยร้อยเอ็ดเป็นกุนเชียงที่ไม่ใส่วัตถุกันเสียเป็นกุนเชียงที่ไม่ใส่ดินประสิวแล้วก็ไม่ผสมแป้งนะครับเป็นกุนเชียงมันน้อยนะครับกุนเชียงหมูแดดว้า <laughs> กุนเชียงหมูแดดเดียว แดดดังกุนเชียงหมูแดดเดียวจ้ะกุนเชียงบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มี FC หลายคนถามว่าบูมน้อยร้อยเอ็ดไม่ได้ทำหมูแดดเดียวแล้วเหรอก็คือสูตรอยู่กับแม่ยายบูมน้อยแล้วแม่ยายบูมน้อยเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนนะครับบูมน้อยก็เลยไม่ได้บูมน้อยก็เลยไม่ได้ทำหมูแดดเดียวนะครับผมก็ นะครับมีโอกาสก็ทำแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับกินกุนเชียงไปก่อนนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับกุนเชียงหมูบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับผมไม่ใส่วัตถุกันเสียเร็วๆนี้นะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมเจอกันที่กกอกนะครับพี่น้องสวัสดีครับ